เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการดูแลและช่วยเหลือ ผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรังและยาเสพติดแบบบูรณาการ หรือที่รู้จักกันในชื่อเก้าเลี้ยวโมเดลนะคะ หัวใจสำคัญของความสำเร็จ คือการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะคนในชุมชนทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแล ตั้งแต่การคัดกรอง ส่งต่อรักษา แล้วกลับมาฟื้นฟู ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดทำให้ผู้ป่วยกลับมาอยู่ร่วมกันในชุมชนได้ อย่างมีความสุขอีกครั้งค่ะ
จากประสบการณ์ของ คนที่อยู่ในครอบครัวนะครับเมื่อสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีการใช้ความรุนแรงเนี่ยก็จะเกิดความไม่ไว้วางใจหวาดระแวงเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะรับกลับมาอยู่ในบ้านนะครับก็ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นมาอีกเมื่อมีโครงการก้าวเลี้ยวโมเดลเนี่ยชุมชนครอบครัวมีความเข้าใจมีการรวมตัวกันเพื่อช่วยกันตามกระบวนการการรักษาของทางกระทรวงสาธารณสุขณวันนี้จำนวนผู้ป่วยจิตเวชสีแดงนะครับซึ่งเรียกว่ามีอาการรุนแรงเนี่ยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชก็ลดลงนะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็จะมาดูแลบำบัดอยู่ในชุมชนนะครับก้าวเลี้ยวโมเดลเนี่ยเป็นการทำงานของทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานโดยมีแพลตฟอร์มหรือระบบข้อมูลร่วมกันนะครับได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันเป็น mobile app นครสวรรค์สุขใจนะครับเพื่อมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็มีการนำข้อมูลเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละระดับใช้ประโยชน์ในเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยนะครับแล้วก็การติดตามผลในการรักษานะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้ผู้ปฏิบัตินะสามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ
ตอนนี้ จากเริ่มต้นของการทำโครงการทำเก้าเลี้ยวโมเดลเนี่ยประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็ทำให้สามารถลดระดับจากสีเหลืองจะกลายเป็นสีแดงเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้การเอาผู้ป่วยสามารถนำส่งและกลับมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนได้แล้วก็มีการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันคือบทพิสูจน์ว่ามีการคัดกรองแล้วก็ส่งต่อแล้วก็กลับมาอยู่ในชุมชนเนี่ยได้อย่างเป็นระบบ
ต้องเรียนว่าเรื่องจิตเวชเนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคณะกรรมการได้กำหนดว่าจะเป็นปีของจิตเวชครบวงจรดังนั้นก้าวเลี้ยวคงเป็นโมเดลหนึ่งที่ทำให้เกิดแนวคิดหรือว่าเรากลับคิดต่อว่าคำว่าจิตเวชครบวงจรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรารู้ปัญหาในพื้นที่เราลงไปค้นหาผู้ป่วยเราลงไปดูแลส่งต่อแล้วมีการเชื่อมการรักษาแล้วกลับมาสู่ในชุมชนได้รูปแบบที่นี่ใช้เนี่ยท่านพยายามจะแบ่งคนไข้ออกเป็นสีสามสีก็คือสีเขียวสีเหลืองสีแดงสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นสีแดงคือผู้ที่มีโอกาสจะไปทำร้ายผู้อื่นส่วนผู้สีเหลืองสีเขียวที่อาจจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ไม่มีลักษณะความเสี่ยงที่จะทำร้ายผู้อื่นถ้าเราจะใช้บุคลากรการแพทย์นี้ไม่พอแน่นอนแต่ที่นี่ได้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ใช้บุคลากรการแพทย์มากนักกว่าจะไปถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลโรคจิตนี่ก็เรียกว่าเขาดูแลกันมาเกือบหมดแล้วท่านก็เพียงแต่ให้ยาแถมยาเนี่ยตอนนี้เขาก็ส่งมาให้กับพื้นที่เป็นคนจัดยาแล้วมีคนมาเตือนกินยาดังนั้นการใช้ช่องทางใหม่ก็คือการดูแลโดยชุมชน จะเป็นคำตอบหนึ่งที่เราเชื่อว่าเราจะขยายผลไปสู่พื้นที่ต่างๆ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับบริบทในพื้นที่ตัวเองต่อไป
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ